นะสภาล่มนี่โยนกันไปโยนกันมาอย่างที่เราเห็นนะครับประชาชนก็งง วันนี้ทำไมสภามันล่มบ่อยเหลือเกินแล้ว ภายในนะครับไม่กี่เดือนเนี่ยล่มไป17รอบ17ครั้งภายในเดือนนี้ นะครับนับตั้งแต่ นะครับเดือนแห่งความรักเนี่ยก็ล่มไปแล้ว3รอบด้วยกัน <laughs> งามหน้าเลยเนาะ ตอบต่างประเทศไม่ได้นะเฮ้ยปกติต่างประเทศเนี่ยถ้าล่มกันอย่างนี้เนี่ยเขายุบสภาแล้วนะ เขาไม่อยู่หรอก แล้วอยู่ทำไมขาดความเป็นเสถียรภาพ ขาดความมีเสถียรภาพ ของรัฐบาล นะพรรคฝ่ายรัฐบาลจนทำให้วันนี้เนี่ย มีหลายกลุ่มหลายหน่อเนี่ยก็แตกกันไปแตกกันมานะครับแล้วก็รวมกลุ่มกันหลายๆกลุ่มอย่างที่เราเห็นเนาะ เพื่ออะไรฮะเพื่อสร้างอำนาจต่อรองให้กับตัวเองปฏิเสธไม่ได้หรอกโอ้แต่ละคนอยากขับไล่ นะครับอยากขับไล่ สร้างอำนาจต่อรอง ให้ตนเองมีอำนาจต่อรองอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มคุณธรรมนัสนะครับ กลุ่มคุณธรรมนัสเนี่ยแน่นอนนะครับสวัสดีนะฮะสวัสดีคุณนพดลนะครับเดี๋ยวอ่าน กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะฮะ คุณสมจิตสวัสดีฮะป้าติ๋วสวัสดีนะครับคุณมนัสสวัสดีนะครับ คุณชัยพิชิตสวัสดีนะครับ ก็สร้างอำนาจต่อรองให้กับตนเอง นะครับเบื้องหน้า ก็อาจจะบอกว่าขับไล่ลุงตู่ อันนี้พูดไปนะ ไม่ได้หมายความว่าใครนะ แต่เดี๋ยวจะมาวิเคราะห์ทีละกลุ่ม ทีนี้เวลาประชุมสภาเนี่ย ประชาชนเขาไม่รู้หรอก เพราะว่ากฎหมายทุกกฎหมายเนี่ยเข้าไปถกกันเพื่อประชาชน ประชาชนจ้างพวกคุณเข้าไป จ้างพวกคุณเข้าไปนั่งทำงาน แน่นอนอาทิตย์หนึ่งทำงาน2วันวัน2วัน ประชุมสภาเพื่อประโยชน์ของประชาชนเข้าไปถกในเรื่องของกฎหมายนะครับเพื่อสร้างโอกาสให้กับประชาชน ในเรื่องอะไรก็แล้วแต่ นะครับล่าสุดก็ อะไรนะสุราเสรี นะครับ แก้ไขกฎหมายนั้นกฎหมายนี้ก็เพื่อปากท้องของประชาชนคุณเข้าใจไหม วันนี้ไม่ได้เข้าไปกัดยังกับหมา ประชาชนก็งงวันนี้ นะครับ ผลประโยชน์ต่างๆเนี่ยมันตกอยู่นะครับกับประชาชนแต่พอเข้าไปสภาก็ล่ม เข้าไปครั้งที่สองสภาก็ล่ม ครั้งที่สามสภาก็ล่มสรุปล่ม ภายในเนี่ยตั้งแต่ปลายปีนะครับปลายปีเดือนกันยาแล้วผมจำไม่ผิดนะกันยาตุลา ยันปัจจุบันเนี่ยล่มไป17ครั้ง17รอบ ความผิดใคร สื่อก็แซว ไม่สลดกันเลยใช่ไหม <laughs> ก้าวไกลก็โดนหางเลขนะ ก้าวไกลก็โดนหางเลข ก็ไปเซลฟี่ นะครับวันที่สภาล่ม ไปเซลฟี่ไปอะไรกันก็เจอกระแสตีกลับ เพราะว่าไม่ได้เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะสภาล่มเนี่ย นะครับประชาชนไม่ได้ประโยชน์อะไรนี่ แต่คุณโรมก็ออกมานะครับอธิบายผ่านเจาะลึกทั่วไทยใช่ไหมก็บอกว่า ไม่ได้รู้สึกภูมิใจไม่ได้เซลฟี่ แค่ถ่ายรูปเป็นประวัติศาสตร์เป็นประวัติการแค่นั้นเองเป็นที่ระลึกเอาก็ว่ากันไปนะครับก็ว่ากันไปแต่ พูดเลยนะครับ พูดเลยนะ ประชาชนไม่ได้ประโยชน์อะไร โยนขี้กันไปโยนขี้กันมาอันนี้วันนี้ขอนะครับขอวันหนึ่งขอวิพากษ์วิจารณ์ทั้งฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาล ก็จริงๆนะครับก็จริงๆวันนี้ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย นะ เนี่ยอย่างที่คุณสิริชัยพูดพรุ่งนี้น้ำมันขึ้น เพราะใครบริหารก็ไม่รู้แต่ผมพูดเลยนะ หลังจากนี้นะ เขาไม่ลดอ่ะ เขาไม่ลดน้ำมันเขาไม่ลด ล่าสุดเนี่ยข่าวออกมาเมื่อวันนี้เนี่ย สุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชา ไม่ลดนะครับไม่ลดภาษีสรรพสามิตให้กับประชาชน คนที่ออกไปประท้วงเนี่ยก็คือสมาพันธ์ขนส่งรถบรรทุกอะไรอย่างนั้นใช่ไหม ออกมา ประท้วงหน้า กระทรวงพลังงาน เดี๋ยวคุณเชื่อผมเถอะมันต้องมีกลุ่มอื่นออกมาอีก แต่ประเด็นคือในเรื่องของค่าน้ำมัน มันเดือดร้อน ประชาชนทั้งประเทศเดือดร้อนประชาชนทั้งหมดอะใครที่เป็นคนไทยอะนะครับแล้วก็มีรถเอารถไปเติมน้ำมันเนี่ยเดือดร้อนหมดอะนะเพราะลิตรหนึ่ง30-40 บาทขึ้น40 บาท ประเด็นคือ2 ลิตรเนี่ยคุณข้าว2 จานปกติคุณเติมลิตรเดียวหรือเปล่าเอาถามตัวเอง <laughs> ถูกไหมไม่ได้มีใครเติมหรอก2 ลิตรน่ะ เพราะลิตรหนึ่งอ่ะข้าว1 จานค่าครองชีพตั้งแต่10 กว่าปีก็เท่าเดิม คุณเติมอ่ะ1,000คุณได้กี่ลิตร ถูกไหม100คุณได้2 ลิตร100 2 ลิตร10 ลิตร ชิบหายไปถึงไหนวะเนี่ย นะ ไปยังไม่ถึงไหนเลยน้ำมันหมดแล้ว <laughs> จริงไม่จริงไปขับรถยังไม่ไปถึงไหนโดยเฉพาะรถบรรทุกเนี่ยที่ต้องใช้แรงขับเคลื่อนนะเวลามันบรรทุกหนักเนี่ยการอัตราการกินน้ำมันมันก็จะเพิ่มมากขึ้น ไม่ฟังแม้แต่ วินาทีเดียว ประชาชนตะโกนในเรื่องของน้ำมันแม่งไม่ฟัง ไม่ลดด้วยนะ วันนี้ข่าวมันออกมาว่าจะกู้อีก 2-3 หมื่นล้านเพื่อมาชดเชยราคาน้ำมันคือตัวเองไม่ลดไม่ยอมเจ็บตัว ผมพูดนะครับ วันนี้เนี่ยและตำหนิติเตียนลุงตู่มากๆเลยที่แกออกมาให้สัมภาษณ์บอกว่าเฮ้ยถ้าลดเนี่ย รัฐต้องสูญเสียเนี่ยไอ้5 บาท6 บาทเดือนนึง 3,000 กว่าล้านเนี่ย3 6 18 6 เดือนก็หมื่นกว่าล้านเอ้าแล้วมันจะกระทบส่วนอื่นหรือเปล่า เพราะภาษีต้องดึงไปโปะโน่นโปะนี่โปะนั่นเพราะมันไม่พอ เหตุผลของมันไม่พอคืออะไรคือบริหารบ้านเมืองแบบชิบหายอ่ะป่นปี้อ่ะมันไม่พอ มันจะพอยังไงแค่ดอกเบี้ยเงินกู้แม่งก็จอดแล้วเอาจริงๆนะครับ ดอกเบี้ยเงินกู้ก็จอดแล้วคุณไม่ต้องคิดอะไรมากถึงจะไป ตรงจุดอื่นนี่ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ จะไหวไหมเอาจริงๆคุณนั่งคิดสินะครับวันนี้ถ้าคุณจะออกจากบ้านคุณจะไปทำงาน อย่างน้อยคุณต้องมีเงินในกระเป๋า เติมน้ำมันละ ที่ผ่านมานะครับน้ำมันไม่ได้รุนแรงขนาดนี้ ที่ผ่านมาเนี่ย น้ำมันไม่ได้รุนแรงก็จริงแต่เป็นผลกระทบสืบเนื่องกันไปหมด เสร็จปุ๊บเนี่ยค่าโดยสารราคาแพงไม่เชื่อลองดู ค่าโดยสารแม้กระทั่ง BTS วันนี้เราหลบกันไม่พ้นเห็นไหม มันราคามันแพงหมดมันกระทบทุกคน นะ แล้วประเด็นคือถ้าคุณลดภาษีสรรพสามิตเนี่ยแล้วมันจะตายอะไรไหมตายสิครับคุณ มีหลายๆภาคส่วนบอกลดสิมันเป็นอะไร ขนาดส่งออกพม่าไปขายน้ำมันนะส่งออกจากไทยไปขายที่พม่า น้ำมันหน้านะหน้าสถานีน้ำมันเนี่ยที่พม่าเนี่ยยังถูกกว่าราคาน้ำมันในไทยเลย ทั้งที่น้ำมันเนี่ยนำเข้ามาจากไทยคุณดูแล้วประเด็น <laughs> ชิบหายต้องไปเติมน้ำมันที่พม่าต้องไปเติมน้ำมันที่ลาวหรือเปล่าต่อไปข้างหน้าเนี่ย ใช่ไหม วันนี้ก็บอกว่าถ้าลด5 บาทเนี่ยตายแน่ เพราะว่าดอกเบี้ยเงินกู้นี่สูงชะลูด รัฐเก็บภาษีไม่ได้ตามเป้าอย่างแน่นอน ถึงกับบากหน้าวันนี้คุณดูนะครับ ถึงกับบากหน้านะ ไม่ลดภาษีสรรพสามิต4 บาท3 บาทก็ได้อะ4 บาทก็ได้คุณไม่ยอมลดแต่คุณยอมให้ประเทศเป็นหนี้เพิ่มอีก 2-3 หมื่นล้านนี่กำลังจะกู้นะ สุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชาก็พูดมาแล้ววันนี้ว่าจะกู้ เพื่อเสริมสภาพคล่อง ชดเชยราคาน้ำมัน ทีนี้คุณลองดูคนที่มันไม่มีหัวที่มันคิดเนี่ย ถ้ามันคิดแก่เห็นแก่ตัวเนี่ยมันจะกู้ มันกู้ทันทีเพราะอะไรเพราะมันอยู่เป็นรัฐบาลได้แค่ปีเดียว มันอยู่เป็นรัฐบาลได้แค่ปีเดียว คุณลองพูดจากคำพูดลองคิดจากคำพูดผมเมื่อกี้ดิ6 เดือน 18,000 ล้านเดือนละ 3,000 ล้าน6 3 6 6 1 6 2 18 6 2 12 6 3 18ถูกไหม 18,000 ล้าน นั่นหมายความว่ามันดูแล้วไงว่าถ้าปีหนึ่งเนี่ยก็ประมาณ 30,000 ล้านพอดีเลย นะครับพอดีเลย มันก็ ครบเทอม อยู่เป็นรัฐบาลครบเทอมความเห็นแก่ตัวเห็นไหมฮะหลังรัฐบาลครบเทอมนี่ชิบหายหมดเลย เพราะกู้แต่วันนี้เนี่ยดับกระแสก่อนเขาประท้วงกันชิบหายเลย เฮ้ย จะลดก็ลดไม่ได้ เพราะประเทศไม่มีตังค์ แต่หัวใส ความคิดนี่บรรเจิด ความเลวนี่ไม่บรรยะบรรยัง นะ ความเชี่ยไม่ต้องพูดถึง คุณดูนะครับ ถ้าเอาแค่น้ำบ่อหน้า คุณกู้ได้เลย 30,000 ล้านเหมือนที่คุณ รัฐมนตรีพลังงานคิดไว้และออกข่าวด้วยนะเนี่ยผมแคปไว้ กู้ 30,000 ล้านก็เพราะว่ามันเห็นแค่น้ำบ่อตรงนี้ไงมันไม่มองถึงว่าแม่งถ้าหลังจากนี้ประเทศจะชิบหายไหม มันมองแค่ว่าวันนี้1 ปีกู้ก่อนอย่าให้เป็นขี้ปากเขามาประท้วงมาขับไล่ถึงหน้ากระทรวงพลังงานอย่าอย่างนั้นเลยกู้ก่อนเธอ 30,000 ล้านเป็นวาระเร่งด่วนไอ้ชิบหาย4 บาท 3 บาทเนี่ยมันจะตายไม่ลดครับ ไม่ลดแม้แต่กระทั่งบาทเดียวแต่ยอมนะครับ ยอมเสียดอกเบี้ย 30,000 ล้านยอมกู้ 30,000 ล้านและยอมจ่ายดอกเบี้ย 30,000 ล้าน